ในโลกที่มนุษย์ทอดทิ้งพื้นดินไปอาศัยอยู่บนเมืองลอยฟ้า ปล่อยให้ที่ที่พวกเขาเคยเหยียบย่ำกลายเป็นเพียงแค่ที่ทิ้งขยะ ทุกอย่างที่ไม่ต้องการ ไม่สวยงามและไม่คู่ควร จะถูกโยนทิ้งสู่หุบเหวเบื้องล่าง พวกเขาสามารถทอดทิ้งทุกอย่างได้อย่างง่ายดายไม่เว้นแม้แต่กระทั่งคนที่ถูกตีตราว่าไร้ค่า คนเหล่านั้นจะถูกเรียกว่าขยะ แต่ผู้ที่อยู่เบื้องบนกลับไม่รู้เลยว่า บนกองขยะที่พวกเขาสร้างขึ้นมา ความแค้นกำลังก่อตัวขึ้น ความสวยงามจอมปลอมที่คนเบื้องบนสร้างขึ้นมาจากการโยนทิ้งทุกอย่างกำลังจะต้องแปดเปื้อนเพราะขยะเหล่านี้กำลังจะทวงโลกนี้คืน และนี่คือจุดเริ่มต้นเรื่องราวของ Gachiakuta สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมหมาอุ้มพระอีกเช่นเคย ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดูสรุปเรื่องราวของเด็กหนุ่ม ที่ถูกโลกทอดทิ้งราวกับขยะ แต่มันกลับนำพาให้เขาได้พบกับโลกอีกใบเบื้องล่าง และก่อนไปรับชมผมก็อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคน โดยการกดไลค์และกดติดตามให้ช่องน้อยๆของเราด้วยนะครับ ว่ากันว่าสิ่งของที่ถูกดูแลอย่างดีนั้นจะมีวิญญาณสถิตอยู่ แล้วกับขยะที่ถูกทอดทิ้งอย่างไม่สนใจล่ะ จะมีอะไรอยู่บ้างณโลกเบื้องบนอันสมบูรณ์แบบ เด็กสาวคนหนึ่งได้เผลอทำตุ๊กตาตัวโปรดของตัวเองขาด ถึงแม้มันจะเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆ แต่แทนที่ผู้เป็นแม่จะบอกให้ซ่อมแซมเธอกลับบอกให้ทิ้งมันไปแล้วซื้อใหม่ ในตอนแรกเด็กสาวก็มีท่าทีลังเลแต่ก็ตัดใจทิ้งมันได้อย่างง่ายดายขณะที่ผู้เป็นแม่นำตุ๊กตากับขยะอื่นๆไปทิ้ง เราจะได้เห็นว่าภายในเมืองที่พวกเธออาศัยอยู่นั้นช่างสะอาดอ้านและไร้ที่ติ ชาวเมืองทุกคนนั้นแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีขาวสะอาดตาราวกับของใหม่ รวมไปถึงระบบจัดการขยะที่เป็นระเบียบเรียบร้อย ซึ่งช่องขยะจะถูกฝังอยู่บนพื้นดินเพื่อไม่ให้เกะกะ และเพื่อไม่ให้ขยะหกลงมาบนพื้นถนน หลังจากขยะไหลผ่านท่อจะตกลงสู่รถขยะที่รออยู่ใต้ดิน จากนั้นก็จะถูกลำเลียงไปยังโรงพักขยะก่อนจะนำไปโยนทิ้งที่หลัง ทว่าสิ่งของที่ไม่เป็นที่ต้องการอาจจะมีคนเห็นค่าของมันอยู่ เช่นรูโดพระเอกของเรา เขาได้ลอบเข้าไปขโมยขยะจนถูกพบตัวเข้า ทำให้เกิดการชุลมุนวุ่นวายตามจับผู้บุกรุกขึ้นมา ระหว่างหลบหนีเราจะได้เห็นว่ารูโดนั้นมีความคล่องแคล่วอย่างมาก เขาสามารถปีนป่ายกระโดดไปมาหลบหากระสุนที่พุ่งเข้ามาหาตัวได้อย่างฉิวเฉียด จนกระทั่งสามารถหลบหนีออกมาทางท่อระบายน้ำของเมืองได้ แล้วภาพก็ตัดมายังชายคนหนึ่ง ที่ถึงแม้จะแต่งกายด้วยชุดสีขาวเหมือนกับชาวเมืองคนอื่นๆ แต่ชุดของเขากลับซอมซ่อและมีรอยเปื้อนไปทั้งตัว ซึ่งเขากำลังแอบฟังเรื่องที่ชาวเมืองคุยกันถึงโจรที่ลอบเข้าไปขโมยขยะเมื่อคืน ก่อนจะรับรู้ได้ถึงสายตารังเกียจที่ชาวเมืองระแวกนั้นเพ่งมา ชายปริศนาจึงรีบปลีกตัวออกจากเมืองไป ซึ่งเบื้องหลังกำแพงของเมืองที่สะอาดสะอ้านไร้ที่ติ เป็นที่ตั้งของสลัมที่เรียกได้ว่าตรงกันข้ามกับในเมืองราวฟ้ากับเหว มันทั้งซอมซ่อแออัดและสกปรก คุณภาพชีวิตของคนที่นี่อาจจะดีหน่อย ถ้าเทียบกับแมลงสาบ เพราะที่แห่งนี้เป็นที่อยู่ของชนชั้นที่ไม่เป็นที่ต้องการอย่างเช่นรูโด ขณะที่เด็กหนุ่มพระเอกของเรากำลังซ่อมขยะที่ขโมยมา เด็กสาวหน้าตาน่ารักคนหนึ่งชื่อจิวะก็เข้ามาเตือนเขาด้วยความเป็นห่วง ว่าการแอบเข้าไปขโมยขยะนั้นอันตรายมาก ถ้าถูกจับได้คงจะจบไม่สวยแน่ แต่ระหว่างนั้นก็มีกลุ่มเด็กเกย์3คนเดินเข้ามาขัดจังหวะ และเหยียดหยามพระเอกพร้อมกับเตือนให้จิวะออกห่างจากรูโด พลางพูดจาด้อยค่าว่าหมอนี่มันทั้งตัวเหม็น มีกลิ่นขยะแถมถุงมือก็โสโครกสุดๆ และที่แย่ยิ่งกว่าถุงมือคือสิ่งที่อยู่ข้างใน ดูทรงแล้วพวกเองไม่น่าจะไปว่าเขาได้เลยนะ บ่งบอกว่าถึงแม้คนในสลัมแห่งนี้เสื้อผ้าของเขาจะดูสกปรกสมซอ แต่แนวคิดของพวกเขาก็รังเกียจสิ่งสกปรกไม่สวยงามเฉกเช่นเดียวกับคนในเมือง แล้วหัวโจกในกลุ่มคนหนึ่งก็เล่าว่าเดิมทีสลัมแห่งนี้เคยเป็นที่คุมขังอาชญากร และดูเหมือนว่าพวกเขาจะเป็นลูกหลานของคนเหล่านั้น เพื่อถีบตัวเองออกจากภาพลักษณ์แย่ๆ ทุกคนที่นี่จึงพยายามใช้ชีวิตโดยการหลีกเลี่ยงการทำเรื่องไม่ดี แต่ทุกอย่างกลับพังลงเพราะพ่อแม่ของรูโดเดินฆ่าคนไปทั่ว และสักวันหนึ่งลูกของพวกเขาอย่างพระเอกคงกลายเป็นฆาตกรเหมือนกัน รูโดจากที่นิ่งมาตลอดพอได้ยินเรื่องพ่อแม่ก็ทำเอาสายตาของเขาเปลี่ยนไป จนพวกกลุ่มเด็กเกย์ต้องรีบเดินหนีไปแบบเก็บฟอร์มไม่อยู่ แต่ถึงแม้จะรู้เรื่องพ่อแม่ของพระเอก ทว่าจิวะก็ไม่ได้มีท่าทีรังเกียจเขาเหมือนกับคนอื่นๆในสลัม และเข้ามาคุยกับเขาอยู่บ่อยๆ ระหว่างที่บอกรูโดว่าอย่าไปสนใจพวกนิสัยเสียนั่นเลย สายตาของสาวน้อยก็ไปสะดุดเข้ากับตุ๊กตากระต่ายที่รูโดขโมยมาซ่อม ขณะที่เด็กหนุ่มกำลังจะหยิบมันมอบให้กับเธอ จิวะก็ถูกแม่เรียกให้กลับไป ระหว่างเดินกลับแม่ก็กำชับเธออีกครั้งว่าไม่ให้ไปยุ่งกับรูโด หลังจากนั้นเด็กหนุ่มก็เดินกลับบ้านแบบเซ็งๆก่อนจะได้พบกับเรก ชายที่เข้าไปในเมืองตอนต้นเรื่อง เขาหยอกล้อรูโดเรื่องที่จะมอบตุ๊กตาให้กับจิวะ แถมยังเชียร์ให้พระเอกของเรารีบไปสารภาพรักกับเธอซะ ระหว่างบทสนทนาก็ทำให้เราได้รู้ความสัมพันธ์ของทั้งสอง เรกนั้นรับรูโดที่ถูกทิ้งมาเลี้ยงตั้งแต่เด็ก หลังจากพ่อแม่ของเขาถูกโยนลงไปในเหวจากความผิดที่ก่อ และเหตุผลที่รูโดชอบไปขโมยขยะมาซ่อมขาย ก็เพราะอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระของเรก ก่อนที่บทสนทนาของพวกเขาจะต้องหยุดลง เพราะเรกสังเกตเห็นแผลที่ไหล่ของรูโดจากการไล่ล่าในโรงขยะ แต่เขากลับไม่ได้ต่อว่าหนุ่มน้อยแต่อย่างใด เพียงแค่บ่นว่าอยากจะให้รูโดให้ความสำคัญกับตัวเองมากกว่านี้หน่อย เขาช่วยทำแผลให้รูโดพร้อมกับถอดถุงมือออก เพื่อเปลี่ยนผ้าพันแผลที่มือทั้งสองข้างทำให้เราได้เห็นสิ่งที่อยู่ใต้ถุงมือของรูโด คือมือที่ดำสนิทตั้งแต่ปลายแขนจนถึงนิ้ว มันเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กหนุ่มจำความได้ แล้วบางครั้งมันก็สร้างความเจ็บปวดจนแทบจะยืนไม่ไหว แถมผู้คนรอบข้างที่เห็นแผลนี้ก็แสดงท่าทีรังเกียจทำให้สภาพจิตใจของรูโดย่ำแย่มาตั้งแต่เด็ก และในตอนนั้นเองเร็กก็ได้มอบถุงมือคู่นี้ให้กับเขา ซึ่งถึงแม้มันจะดูเย็นๆแต่ก็ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดให้เขาได้ด้วยเหตุผลบางอย่าง ทำให้เด็กหนุ่มซาบซึ้งในบุญคุณของพ่อบุญธรรมคนนี้เป็นอย่างมาก ระหว่างที่ทั้งสองกำลังคุยกันตามประสาพ่อลูก ที่ด้านนอกกลับมีชายสวมหน้ากากปริศนายืนจ้องมองพวกเขาอยู่ ภาพตัดมาในวันรุ่งขึ้นที่รูโดเดินขึ้นไปบนเนินเขาในสลัม ที่นั่นสามารถมองเห็นในทั่วสลัมรวมไปถึงขอบเหวลึกที่อยู่อีกฝั่ง ซึ่งกำลังมีการลงโทษอาชญากรคนหนึ่ง โดยนักโทษจะถูกมัดมือทั้งสองข้างขึงเอาไว้บนคานที่ยื่นออกไปเหนือเหวลึก ก่อนที่จะถูกปล่อยทิ้งให้ร่วงหล่นลงไปเบื้องล่าง ขณะที่รูโดกำลังจ้องมองการกระทำนั้นอยู่ จิวะก็โผล่มาข้างๆเขา และบอกว่าตนเองไม่อยากให้รูโดมีจุดจบแบบนั้นเลย คุณลุงเร็กเองก็คงจะคิดเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็ชอบรูโดมากคำพูดที่หลุดออกมาจากปากของเด็กสาวทำให้ทั้งเธอและเด็กหนุ่มออกอาการเขินทำตัวไม่ถูก เพราะมันเหมือนการพูดเป็นนัยว่าเธอเองก็ชอบเขาเหมือนกัน รูโดจึงใช้โอกาสนั้นยื่นตุ๊กตาให้เธอเป็นของขวัญ ก่อนจะกระโดดลงเนินไปด้วยความเขินอาย พลางคิดในใจว่าจะรีบนำเรื่องนี้ไปเล่าให้เร็กฟังด้วยความตื่นเต้น แต่ว่าพอเขากลับไปถึงบ้าน ก็ได้พบว่าเร็กถูกชายสวมหน้ากากปริศนาก่อนหน้านี้ใช้มีดแทงเข้ากลางอก และกำลังหายใจอย่างโรยริน ก่อนที่ชายปริศนาจะหันมาเล่นงานเขาจนหมดสติแล้วจากไปอย่างไม่ใยดี ไม่แม้แต่จะพูดหรือบอกเหตุผลที่ทำลงไป หลังจากนั้นไม่นานเด็กหนุ่มที่ฟื้นขึ้นมาก็รีบเข้าไปดูเร็กที่กำลังจะสิ้นใจ เขาได้สั่งเสียกับรูโดว่าให้รีบหนีไป และช่วยเปลี่ยนโลกที่เน่าเฟะนี้แทนเขาที เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ทหารจะกลูกันเข้ามาจับตัวเขาข้อหาฆาตกรรมเรก แล้วรูโดก็ถูกนำตัวไปยังแท่นประหารต่อหน้าชาวเมืองทุกคน เด็กหนุ่มที่ถูกขึงอยู่บนคานพยายามปฏิเสธว่าตนเองไม่ใช่ฆาตกร มีแต่เสียงตะโกนก้องว่าสิ่งสกปรกต้องร่วงลงสู่เหว รูโดพยายามขอร้องจิวะคนเดียวที่จะเชื่อใจเขา ให้ช่วยตามหาฆาตกรที่ฆ่าพ่อบุญธรรมของเขาที แต่สิ่งที่เธอทำนั้นกลับทำให้เด็กหนุ่มต้องจมลงสู่ความสิ้นหวัง เพราะเธอไม่เชื่อใจเขาและคิดว่าลูกของฆาตกรอย่างเขา ก็คงเป็นได้แค่ฆาตกรเหมือนกัน ทั้งๆที่ตลอดมาเธอเชื่อใจและปฏิบัติต่อเขาแตกต่างจากทุกคน จากการที่ถูกคนที่ตนเองไว้ใจทอดทิ้งอย่างไม่ใยดีทำให้ภายในใจของเด็กหนุ่มนั้นแตกสลาย ก่อนที่เขาจะถูกปล่อยให้ร่วงลงสู่เหวเบื้องล่าง สายตาของเด็กหนุ่มก็เหลือบไปเห็นชายสวมหน้ากาก คนที่ฆ่าพ่อบุญธรรมและโยนความผิดให้กับเขา ปะปนอยู่กับคนอื่นๆที่มาดูการประหาร เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เชือกถูกตัด ส่งให้โรโดร่วงลงไปสู่เหวเบื้องล่าง ขณะที่กำลังร่วงหล่นสู่ก้นเหว เขาได้สาบานว่าจะฆ่าชายสวมหน้ากากและทุกคน ที่มองเขาเหมือนขยะสกปรกให้หมดด้วยความแค้น และก่อนที่ภาพจะมืดดับลง ก็ปรากฏภาพของกลุ่มก้อนบางสิ่งที่ลอยอยู่เหนือหมู่เมฆทว่าหลังจากนั้นเด็กหนุ่มกลับฟื้นขึ้นมาท่ามกลางกองขยะที่สูงเป็นภูเขาสุดลูกหูลูกตา ขณะที่เขากำลังสับสนว่าที่แห่งนี้มันคืออะไร เขาก็สัมผัสได้ว่าตนเองไม่ได้อยู่เพียงลำพัง เพราะที่ด้านหลังของเขานั้นปรากฏร่างสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ที่ทั้งตัวนั้นเต็มไปด้วยขยะ โรโดจึงตระหนักได้ว่าที่แห่งนี้ไม่ใช่กองขยะที่ถูกทิ้ง แต่มันคือนรกดีๆนี่เอง ที่แย่กว่านั้นคือมันไม่ได้มาแค่ตัวเดียว แต่พาพวกมาด้วย โรโดจึงต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดจากพวกสัตว์ประหลาด แต่ก็ไม่วายโดนพวกมันตัวหนึ่งมาปิดทางจนต้องหยุดชะงัก พวกมันพุ่งเข้ามาเล่นงานเขาจากทุกทิศทาง อย่างดีที่เด็กหนุ่มอาศัยความคล่องแคล่วหลบการโจมตีของพวกมันได้พลางด่าทอพวกที่ส่งเขามาลงเอยในนรกแห่งนี้ ก่อนที่พื้นกองขยะที่เขายืนอยู่จะเกิดทรุดตัวลง จนโรโดร่วงลงไปกองกับพื้นด้วยบาดแผลฉกรรจ์ นอกจากนี้อากาศรอบตัวก็แทบจะไม่สามารถสูดหายใจได้อย่างสะดวก เพราะมันมีทั้งฝุ่นละอองจากขยะและกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปหมด ถ้าไม่ตายเพราะพวกสัตว์ประหลาดตอนนี้ยังไงเขาก็คงไม่รอดจาก PM 2.5 ทางเดียวที่เขาจะมีชีวิตรอดคือต้องออกจากที่แห่งนี้ให้ได้ทว่าในที่ที่มองไปไหนก็มีแต่กองขยะสุดลูกหูลูกตาแบบนี้ จะมีที่ไหนปลอดภัยให้เขาได้หลบภัยได้ เด็กหนุ่มที่กำลังจมอยู่กับความสิ้นหวังและความเจ็บปวดทางกาย จู่ๆภาพของเร็กที่ถูกฆ่าก็แวบขึ้นมาในหัวเขา ฉุดให้โรโดฮึดขึ้นสู้อีกครั้ง เพราะจะยังตายไม่ได้จนกว่าจะแก้แค้นให้พ่อบุญธรรมได้สำเร็จ เขาหยิบขยะใกล้ๆขึ้นมาเป็นอาวุธใช้มันโจมตีสวนพวกสัตว์ประหลาดไปจนเสียหลัก แต่ก็ช่างน่าแปลกที่เด็กหนุ่มธรรมดาอย่างเขาสามารถสู้กับพวกอสูรขยะพวกนี้ได้ ราวกับว่าเขาได้รับพลังจากบางสิ่ง โรโดอาศัยความคล่องแคล่วกับพลังที่เอ่อล้นออกมา จัดการกับพวกสัตว์ประหลาดจนเกือบจะหมด เหลือเพียงแค่ตัวสุดท้ายที่ตัวใหญ่สุด มันใช้เท้ากระทืบลงพื้นอย่างแรง แรงกระแทกที่เกิดขึ้นผลักเด็กหนุ่มปลิวจนวูบไปชั่วขณะ ก่อนเขาจะลืมตาขึ้นเห็นชายสวมหน้ากากคนหนึ่งยืนกางร่มค้ำหัวเขาอยู่ ชายคนนั้นหยิบหน้ากากมาสวมให้โรโดโดยไม่พูดอะไร เด็กหนุ่มก็พยายามถามว่าเขาเป็นใครกันแน่ แต่ชายปริศนาก็บอกให้เขาเงียบเอาไว้ด้วยเสียงที่แผ่วเบา ซึ่งเล็ดลอดออกมาจากใต้หน้ากากทว่าพระเอกของเราก็ยังจ้อไม่หยุดถึงแม้จะโดนบอกให้หุบปาก เด็กหนุ่มพยายามถามต่อว่าหุบเหวแห่งนี้มันคืออะไรกันแน่ ก่อนที่ชายสวมหน้ากากปริศนาจะทนไม่ไหวตะโกนบอกรูโดว่า ที่ที่พวกเขาอยู่นั้นคือพื้นดินไม่ใช่หงเหวอะไรทั้งนั้น และกองขยะมากมายพวกนี้คือสิ่งที่ชาวโลกเบื้องบนอย่างรูโดทิ้งลงมา แล้วที่เขาพยายามบอกให้หุบปากอยู่เมื่อกี้ ก็เพราะว่าอสูรขยะที่เขาเรียกว่าฮันจูนั้นไวต่อเสียงของมนุษย์ การที่พระเอกของเราแหกปากถามอยู่เปล่าๆก็ทำให้พวกมันแห่ยกโขยงกันมาเพิ่ม นอกจากนั้นเจ้าพวกที่รูโดจัดการไปก่อนหน้านี้ มันก็เริ่มฟื้นสภาพกลับมาเหมือนเดิมแล้ว เนื่องจากจะไม่สามารถใช้อาวุธธรรมดาฆ่าพวกมันได้ เขาโทษว่าทั้งหมดเป็นความผิดของพระเอก แต่คนที่ตะโกนเรียกมันมาคือเองมากกว่านะ ของพระเอกในแค่ตัวเดียวส่วนที่เหลือเครดิตเองหมดเลย และก่อนที่ฮันจูตัวหนึ่งจะเข้ามาโจมตีเขาจากด้านหลัง จู่ๆร่มที่ชายคนนั้นถืออยู่ก็แผ่พลังสีส้มออกมา และเปลี่ยนรูปลักษณ์จากร่มเย็นๆกลายเป็นร่มติดใบมีด จากนั้นเขาก็ใช้พลังของร่มโชเทพจัดการเก็บกวาดพวกฮันจูเรียบในพริบตา จบด้วยการใช้ร่มร่อนขึ้นไปบนอากาศ ก่อนจะขยายร่มใหญ่ขึ้นแล้วพุ่งลงมาตัดหัวฮันจูตัวสุดท้าย พร้อมกับชื่อท่าสุดเท่อัมเบรกเกอร์ หลังจากการต่อสู้จบลงร่มของเขาก็กลับสู่สภาพเดิม จากนั้นชายปริศนาก็ถอดหน้ากากออก พร้อมกับแนะนำตัวว่าตนเองชื่อเอนจิน เป็นนักเก็บกวาด ภาพจำมันคุ้นๆแฮะ เอโดงาวะโคนัน เป็นนักสืบ ชัดเลย ในเรื่องอาจจะชื่อเอนจินนะครับ แต่ผมอยากจะเรียกว่าเอนจิน มันดูได้อารมณ์มากกว่า แล้วภาพก็ย้อนกลับไปยังอดีตในตอนที่รูโดยังเด็ก เขากลับบ้านมาด้วยสภาพที่เนื้อตัวเละเทะ พอเร็กถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็ได้ความว่าเขาไปทะเลาะกับพวกเด็กเกเรมา เพราะพูดว่าสิ่งของนั้นมีชีวิตเนื่องจากเร็กเคยบอกกับเขาว่า สิ่งของที่ได้รับการดูแลอย่างดีนั้นจะมีวิญญาณสิงสถิตอยู่ รวมไปถึงถุงมือที่เด็กหนุ่มสวมมันอยู่ตลอด หากใช้มันอย่างทนุถนอมสักวันจะต้องมีวิญญาณมาสิงสถิตอยู่แน่ ก่อนที่พระเอกของเราจะได้สติขึ้นมาและเห็นว่าเอนจินจับเขาล่ามโซ่ และกำลังลากตนเองไปยังที่ไหนสักแห่ง ทำเอาเด็กหนุ่มโวยวายขึ้นมายกใหญ่ว่าให้ปล่อยตัวเองเดี๋ยวนี้ เพราะตนเองต้องรีบกลับไปยังโลกเบื้องบน ทว่าเอนจินก็ดับฝันเขาด้วยการบอกว่าไม่มีทาง เว้นแต่ว่าเขาจะบินได้ อีกอย่างโลกเบื้องบนก็เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา แต่พระเอกของเราก็โวยวายไม่หยุดเหมือนเดิม ตั้งแต่ลงมานี่พูดเก่งเป็นต่อยหอยเลย ทั้งๆที่ตอนอยู่ข้างบนนั้นเงียบได้แม้จะโดนคนอื่นถมถุย เด็กหนุ่มสั่งให้เอนจินบอกข้อมูลที่เขารู้มาทั้งหมด ทั้งเรื่องของพลังที่เขาเห็นก่อนหน้านี้และวิธีกลับขึ้นไปข้างบน พอชายนักเก็บกวาดเห็นว่าเจ้าเด็กนี่มันช่างอวดดีซะเหลือเกิน ก็ตั้งใจจะสอนบทเรียนของโลกเบื้องล่างให้กับเขา โดยการนำพระเอกของเราไปโยนทิ้งให้กับพวกเก็บขยะขาย ในเที่ยวแรกกลุ่มนักเก็บขยะก็ดูจะตื่นเต้นและดีใจที่ได้เห็นรูโด เพราะดูจากเสื้อผ้าที่เขาสวมใส่อยู่ พวกนั้นก็รู้ได้ทันทีว่าเด็กหนุ่มนั้นมาจากโลกเบื้องบน ทว่าระหว่างที่พระเอกของเราชะล่าใจเพราะเห็นว่าพวกนี้ดูจะไม่มีพิษภัย แถมยังใจดีจะแก้มัดให้กับเขาอีก รูโดก็ได้สัมผัสกับความโหดร้ายของโลกเบื้องล่างเป็นครั้งแรก เนื่องจากเหตุผลเดียวที่พวกนั้นอยากจะแก้มัดให้กับเขา ก็เพราะว่าจะได้จับเขาไปขังไว้ในรถได้อย่างสะดวกสะดวก พวกนักเก็บขยะนั้นตั้งใจจะนำตัวของรูโดไปขาย เพราะที่โลกเบื้องล่างแห่งนี้คนจากเบื้องบนนั้นขายได้ราคาดีสุดๆ ไม่ใช่ว่าคนพวกนี้ชื่นชอบหรือหลงไหลอะไรในตัวของคนเบื้องบนหรอกนะครับ แต่เป็นความเกลียดชังอันรุนแรงที่มีต่อคนเบื้องบนต่างหาก สาเหตุมันก็มาจากการที่คนเบื้องบนนั้นทิ้งขยะจำนวนมากลงมาตลอด จนเกิดการทับถมและสร้างมลพิษขึ้นมาในอากาศ ผลกระทบที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือพวกสัตว์ประหลาดอย่างฮันจู คนที่ถูกพวกมันฆ่าหรือถูกขยะที่หล่นลงมาทับตายนั้นมีนับไม่ถ้วน นอกจากนี้ยังมีคนที่สูญเสียบ้านกับที่อยู่ไปเพราะมลพิษ ที่ขายได้ราคาดีก็เพราะจะเอาไปทรมานสนองความแค้นเนี่ยแหละ พอพูดจบชายคนหนึ่งในกลุ่มก็ยัดเศษเปลือกแอปเปิลใส่ปากของรูโด เพื่อให้เขาได้ริมรสขยะที่คนเบื้องบนแบบเขาทิ้งลงมา ทว่ามันก็ทำให้ชายคนนั้นต้องตกใจ เพราะเด็กหนุ่มเล่นเขมือบขยะเข้าไปจนหมดรวมถึงนิ้วของเขาด้วยพลางตะโกนลั่นว่ามันไม่ใช่ขยะนะเว้ยยังกินได้อยู่ รูโดนั้นคับแค้นใจอย่างมากที่คนเบื้องบนทำกับเขาเหมือนเป็นขยะ แล้วทีนี้คนเบื้องล่างก็ยังปฏิบัติกับเขาไม่ต่างกัน จากความแค้นที่คนเบื้องบนทิ้งขยะลงมารดหัวพวกเขา แต่ไม่รู้เลยว่าพระเอกของเราต่างหากที่เป็นเหยื่อ และถูกทิ้งลงมาที่นี่เหมือนกับขยะ ทั้งๆที่เขาไม่เคยทิ้งขว้างสิ่งของแบบไม่สนใจเลยสักครั้ง มีหนำซ้ำยังเห็นค่าพวกมันและเก็บมาซ่อมอีก อารมณ์ทั้งหมดของพระเอกพลั่งพลูออกมา พร้อมกับพลังสีแดงเข้มจนเกือบดำที่แผ่ออกมาจากถุงมือของเขา ก่อนพลังนั้นจะปกคลุมไปทั่วร่างกายของรูโด เพิ่มขีดจำกัดพลังกายกับเขาจนสามารถฉีกกระชากโซ่ที่พันธนาการเขาให้ขาด และส่งผลกระทบให้สิ่งของรอบๆลอยขึ้นกลางอากาศ โดยที่ตัวต้นเรื่องอย่างเอนจินก็เฝ้ามองสถานการณ์ด้วยความตื่นเต้น ซึ่งทันทีที่พระเอกของเราคว้าจับโซ่ที่อยู่ตรงหน้า พลังสีแดงเข้มก็ได้เปลี่ยนลักษณะของโซ่ให้มีหนามงอกขึ้นมา สิ่งนี้คือพลังวิเศษที่ผู้ใช้จะสามารถมอบชีวิตให้กับสิ่งของ เพื่อดึงพลังของมันออกมาใช้ ผู้ที่มีพลังเช่นนี้จะถูกเรียกว่า Giver เช่นเดียวกับพลังที่เอนจินใช้ก่อนหน้านี้ ถึงแม้จะทรงพลังแต่มันก็มีข้อเสียอยู่ นั่นคือหากว่า Giver ไม่มีอาวุธหรือสิ่งของในมือพวกเขาก็จะไร้พลัง กลุ่มคนเก็บขยะที่ดูเหมือนจะคุ้นเคยกับพลังพวกนี้เป็นอย่างดี ก็กลูกันเข้ามาโดยพยายามโจมตีให้โซ่หลุดออกจากมือของพระเอก แต่พวกมันก็ดีใจได้อยู่ไม่นานเพราะทันทีที่โซ่หลุดออกไป เด็กหนุ่มก็หยิบยางรถที่ลอยอยู่ใกล้ๆมาเปลี่ยนเป็นอาวุธแทนทำเอาทุกคนรวมถึงเอนจินต้องอึ้งอ้าปากค้างเพราะเขาไม่เคยเห็นใครใช้อาวุธได้มากกว่าหนึ่งชิ้นมาก่อนแต่ก่อนที่พระเอกของเราจะได้ลงมือฆ่าใครเพราะเลือดขึ้นหน้าเอนจินก็ได้เข้ามาหยุดเขาเอาไว้พร้อมกับขอโทษเนื่องจากอยากจะทดสอบพลังของพระเอกว่าเขานั้นมีพลังของกิฟเวอร์หรือเปล่าตอนแรกที่เด็กหนุ่มสู้กับฮันจูนั้นมันยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ซึ่งหลังจากได้เห็นพลังทั้งหมดของรูโด เขาก็ตั้งใจจะบอกข้อมูลทั้งหมดทั้งเรื่องของโลกนี้และเรื่องของพลังให้ โดยมีข้อแม้ว่าเด็กหนุ่มจะต้องมาเป็นนักเก็บกวาดเช่นเดียวกับเขา เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับอนิเมะเรื่อง Gachiakuta ตอนที่1และ2ที่ผมได้นำมาสรุปให้ฟังเนื้อหาเข้มข้นทั้งการต่อสู้และพลังหรือแม้แต่การเสียดสีสังคมเรื่องการใช้ของทิ้งขว้างเหล่านี้ก็ชวนให้ติดตามตั้งแต่ตอนแรกเลยทีเดียวไหนจะเป็นเหตุผลว่าทำไมชายสวมหน้ากากถึงต้องฆ่าเรกเขาสำคัญกับเรื่องนี้ยังไง แล้วกลุ่มก้อนปริศนาที่ลอยอยู่เหนือหมู่เมฆนั้นคืออะไรกันแน่จริงๆในอนิเมะฉากนี้นั้นค่อนข้างจะเกิดขึ้นเร็วแต่ในภาพของมังงะจะเห็นได้ชัดเลย ส่วนตัวผมเองก็ยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรและจะมีบทบาทในเนื้อเรื่องตอนหลังๆยังไงกันแน่ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกข้อมูลหน่อยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างมากเลยทีเดียวแล้วก็ทักทายเพื่อนๆที่ไม่ได้เจอกันนานด้วยนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อให้ช่องน้อยๆของเราได้เติบโตสำหรับวันนี้ผมหมาอุ้มพระก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ